สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย เช้านี้ที่สวีเดนตอนใต้ค่ะพี่น้องค่ะ ใจกลางเมืองเล็กๆของประเทศสวีเดน เวลานี้ 7 โมงเช้าค่ะ เวลานี้ 7 โมงเช้า เอาบรรยากาศมาให้ดูว่าใจกลางเมือง เมืองเล็กๆทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนนี้ ตอนเช้าเขามีวิถีชีวิตอย่างไร เขาเป็นอย่างไร พลุกพล่านไหม บ้านเมืองเขามีคนเยอะแยะมากมายไหม อันนี้คือใจกลางเมืองเลยค่ะพี่น้องค่ะ เราเอามาให้ดูใจกลางเมืองค่ะพี่น้องค่ะ ใจกลางเมืองประเทศสวีเดนตอนนี้ 7 โมงเช้า 7 โมงตรงค่ะพี่น้อง 7 โมงตรงเวลานี้ วันนี้วันพุธที่ 13 วันพุธที่ 13 เดือนตุลาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะใจกลางเมือง ประชาชนเขาอยู่เงียบกริบ รถราไม่ค่อยมี นี่คือเส้นใจกลางเมืองค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ดู ตะวันกำลังจะขึ้น ตะวันกำลังจะขึ้นแต่ยังไม่ขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ 7 โมงเช้าอยู่เลย 7 โมงเช้าตึกราบ้านช่อง ดูบรรยากาศค่ะ ถนนใจกลางเมืองค่ะพี่น้องค่ะ ถนนใจกลางเมืองเวลานี้ 7 โมงเช้า ไม่ค่อยมีรถ เมืองนี้ไม่มีไฟแดงค่ะ เมืองนี้ไม่มีไฟแดงค่ะพี่น้อง เป็นเมืองที่เงียบ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่เงียบสงบ น่าอยู่ น่าอาศัย น่าพัก มีรถจอดไม่กี่คัน นี่ค่ะ เอามาให้ดูค่ะ ดูบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศประเทศสวีเดนตอนใต้ค่ะ ใจกลางเมือง เมืองเล็กๆทางตอนใต้ของประเทศสวีเดน ว่าเขาเป็นอยู่อย่างไรตอนเช้า เขาเป็นอยู่อย่างไรแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ดู ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ เห็นบ่คะ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น เอาบรรยากาศเช้าๆ มาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะ ที่นี่สวีเดนตอนใต้ ใจกลางเมืองเล็กๆ ทางตอนใต้ของประเทศสวีเดน เอามาให้ดูค่ะ ว่าบ้านเมืองเขาอยู่อย่างไรค่ะพี่น้องค่ะ ตึกราบ้านช่องใจกลางเมือง ตรงนั้นก็จะเป็นระหว่างที่เรามองทะลุไป ซอกตึกตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองนั่นค่ะ สวนสาธารณะใจกลางเมือง มองทะลุระหว่างตึกไปตรงนี้ค่ะ เอามาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศผู้คนเขาก็อยู่แบบนี้ ถ่ายจากตึกแบบเดียวกันนี่แหละค่ะ ชั้น 5 มาดามหน่อยยืนอยู่ตอนนี้คือตึกแบบเดียวกันนี่แหละค่ะ ชั้น 5 ค่ะ เอามาให้ดูบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ ตรงซ้ายมือแดงๆ หัวมุมก็คือมีร้านเดียวค่ะ ร้านขายเหล้า ร้านขายเหล้ามีที่เดียว นี่ค่ะพี่น้อง ถนนใจกลางเมืองค่ะ ใจกลางเมือง ถนนนี้ก็อ้อมวนไปรอบเมือง อันนี้ก็ตึกราบ้านช่อง บนภูเขา เมืองนี้ส่วนมากจะเป็นแม่น้ำป่าภูเขาค่ะ บรรยากาศดีน่าท่องเที่ยวเงียบสงบ สุดยอดบรรยากาศ น่าอยู่น่าอาศัยค่ะพี่น้องค่ะ คนเดินไปทำงาน ตอนนี้เวลา 7 โมงค่ะพี่น้องค่ะ 7 โมงเช้าประเทศสวีเดน โอเคนะคะ เอาบรรยากาศที่นี่สวีเดนตอนใต้ ใจกลางเมืองเล็กๆ ทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนค่ะ เอาบรรยากาศตอนเช้า 7 โมงเช้ามาให้ดู ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เราเอาบรรยากาศมาให้ดู มาดามหน่อยเอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ